เป็นเป็น
เชื่อเชื่อ
อะไรอะ
ฝั่งมันมีหมอสอง ดี พี เอส สามไม่มีแท้ง
damage น่าจะไม่เยอะแต่มันน่าจะอึด
ไหนๆตอนตอนเกมเราเคลียร์ไวนะตอนเกมเราเน้นเคลียร์ไว
เออ
โอ้เฮ้ยเฮียฝั่งนู้นทุกคนแม่งถือปืนเลเซอร์หมดเลย
ใช่
เป็นปืนแคนนอนหมดเลยเว้ย
มัน
ผู้เล่นใหม่ไง <laughs> อันนั้นผมผู้เล่นใหม่
ไปน้ำอุดแม่งวิ่งนำไปเลยเว้ย
เอาละ
นำไปแล้วนำไปแล้ว
จริงผมจริงผมต้องนำนะ
นึกว่าเป็นเกมร่วมมือกันไอ้ห่าเป็นเกมแข่งขันกันนี่หว่า
ก็บอกว่าเป็นเป็น competitive เกมไอ้เชี่ยพันพันกว่าเกม competitive บ้าบอใครมันจะซื้อเล่นวะ
บอกมันแพง เกมมันจะดีเว้ยแต่ราคามันสูง
แสดงว่า
มันอาจจะต้องดูพวกเอโหมดโหมดอื่นๆอ่ะโหมด story อ่ะ
แสดง แสดงว่าน่าจะมี co-op แบบตามเนื้อเรื่องอ่ะคิดว่านะเออ
ใช่ story ต้องมี
ต้องมีต้องมีไม่งั้นไม่งั้นกร่อยเลยไม่งั้น
ไม่งั้นกร่อยเลยเนี่ยกร่อยมากเลยเนี่ย
ใช่
เอาหัวที่แหละ
ระเบิด เออ
มันมีตัวหนึ่งข้างหลังเรา
เยี่ยม รับเติมมาอีกแล้ว
โลกนี่มันดี
อืม
ล่าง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 กลับไปล่างกลับไปล่าง
มาแล้วมาแล้วโอ้ ระเบิด เออ
อีกสิบตัวเยี่ยม
เชคเค
เดี๋ยว
เรา
เฮ้ยสวยว่ะเมื่อกี้
เห็นเลเซอร์ที่ผมยิงพี่
เราเร็วกว่าเราเร็วกว่าเราเร็วกว่า
เห็นเลเซอร์ที่ผมยิงไปเมื่อกี้ป่ะพี่
เนี่ยแต่
<laughs> ทะลุ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ช็อตสวยมากช็อตสวยมากเมื่อกี้ชอบ
ไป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 
ไอ้พวกเราไอ้พวกเราสมดุลมากเลยนะตอนนี้ทีมเราสมดุลสุดๆเลยนะ
ชอบ ดีดีมากดีมาก
แหมตอนแรกไม่สมดุลหรอกไอ้เหี้ยตอนแรกแค่ครับสอง
ตอนแรกเน่าที่หมายเลย
ตอนแรกมั่ว
เออ
ตอนแรกว่าวัว
เน่า เน่าเลยดีกว่าไม่ต้องมัวเน่าเลยดีกว่า
เดี๋ยวอนาคตน่าจะมีกล่องมาเพิ่มนั่นแหละรอดู
สุดท้ายที่กูเล่นอะไรเล่นตรงไอ้เหี้ย
จากการระเบิดหน่อยจากการระเบิดหน่อยจากการระเบิดหน่อย
ปาระเบิด เออ เราสายพิฆาตเออ
ข้างหลังนะทุกคน
โอ้
<laughs> ทุกคนอย่าลืมข้างหลังนะ
ฝ่ามือเราหันเออโอเค
อู้เชียร์ระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระวังระวังระวัง
ระเบิดเหรออืม
อืมตรงกลางโลก
ระเบิดระเบิดโอ้โหเหี้ยเลือด
หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่
เลือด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 โอเค
ระวังระวัง
thank you ซ้าย
เฮ้ย ระเบิดเออ
มาเต็มเลยมาเต็มเลยข้างหลังข้างหลังแล้วมั้ง
เพียบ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 
เลเซอร์มานี่คนเลเซอร์มานี่ เอ้ยใครได้ไปจากไกลตัวยิงหน่อยตัวยิงอยู่บนตัวยิงอยู่บน
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
เออ
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
มึงต้องบอก sniper สิวะ
ข้างบนเดี๋ยวเราอ่ะ
แก๊สแก๊ส มีแก๊สมีแก๊ส
ระเบิดระเบิด
เออ
มี sniper นีโอโซลัส
เรียบร้อย
ไม่รู้อยู่ไหน เล็งดีมองดีๆนะ
น่าน่าจะข้างหลังอะน่าน่าน่าตรงนั้นอะ
นั่นไงเห็นอะไรเห็นแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไอทีระวังไอทีมึงโดนล้อม
ยิงยิงอัดให้
เจอแล้ว sniper แล้ว
อ๋ออยู่โน่นเดี๋ยวไป
โอ้โห โหเยอะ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 มากเยอะมาก
อืมต้องมันต้องมันต้องไงเนี่ยต้องหยุดอะ
เออ
โอ้ น้ำแข็งระเบิดที่
สวย
อุ้ย
เออเมื่อกี้กูเห็นคนล้มฝั่งนู้น
เรียบร้อย ไป
Let's go
ฝั่งมันยังไม่จบฝั่ง
ไปทุกคน
ไปไปไปเราเราเราเสร็จก่อนเราเสร็จก่อน
มันยังไม่จบ
วิ่งเลยวิ่ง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  sniper
ไอที่อย่าไกลเกินกูจะฮิวไม่ถึงนะ
ขึ้นเลย เออ
sniper high ground แล้ว
หายกาวเลยหายกาวเลย
เราเอาเรามาข้างหลังอะ
ไทรเซราทอป
ทายเซราทอมมา
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าไทรเซราทอปแบบ แบบนี้เปล่า
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
แบบวิ่งหนีอ่ะ
ใช่น่าน่าน่าจะตัววิ่งแหละดูจากขนาดแล้วน่าจะตัววิ่ง
ถ้าโดนมี
มาดิ
ยิง
บอกแม่งเลยล่ะ
วางไว้วางไว้ ระเบิด เออ
อืมนี่แหละชอบไอ้ตรงช็อตนี้แหละดันแข็ง
สุดยอด เราสายพิฆาต
ดัน
แช่แข็งให้แล้วแช่แข็งให้แล้ว
เออ ยิงยิงกันไปไกลแล้วทุกคนอีกทีเดียวระเบิด
Enemy เฮ้ยฝั่งตรงข้าม
กูตายกูตายกูตาย
อุ้ยโอ้โหกระเด็นกระเด็น
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเสือกฝั่งตรงข้ามเสือก
ไอทีทีชุบกูหน่อยอยู่ข้างหลังมึงอะ
ไหนวะ
โอ้โห
หมอกูอยู่ไหน
ไม่ใช่
อ๋อข้างล่างข้างล่าง
เหี้ยแตกด้วย
ไม่ทันหรอกกูเคลียร์กูยิงแต่มอน
Help me ยูโกแม่งวิ่งหนีกู
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปชุบไปชุบไอ้นี่ชุบ
อ้าว
อ๋อ
ไปชุบมันนำไปชุบนำ
อ๋อเชี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเรานำอยู่เว้ยเรานำอยู่เว้ย
ไปทุกคนแล้ว
เมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งหนีเมื่อกี้คุณคุณนำก็จะตายก่อนนะ
คือ
จุดจุด A จุด A จุด A
จุด A จุด A
ไม่ต้องอยู่ในวงต้องอยู่ในวงต้องอยู่ในวง
อ๋อต้องยึดยึดที่ยึดที่มามามา
ต้องอยู่ในวงต้องอยู่ในวงอยู่ในวงอยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้
ตอน
วน
อย่าออกนอกวงอย่าออกนอกวงอย่าออกนอกวง
นี้ผมอยู่นอกวงให้กัน
ระเบิด
อย่าออกนอกวงมันช้าเอออยู่อยู่ในวงอยู่ในวงเอออยู่ในวง
อยู่ด้วย
อย่าอยู่นอกวงไอ้ที่อยู่แล้วแม่งแม่งแม่งเหลือสี่อ่ะแม่งแม่งช้าเลยคือแบบเมื่อกี้เห็นแบบแม่งช้าเลย
เออ ใช่เนี่ยตอนนี้ตอน
อ๋อ
กูยืนอยู่เฉยๆแล้วตอนนี้
นี้ speed up แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ซ้ายนะมีซ้ายด้วย
ตีกอง ตีกองเนี่ยแหละ ตีกอง
เออตีกองไป
ตีกองมาตีกอง
กองไปตีกองไป ตีกองไปตีกองไปตีกองไป
ตีกอง
ยิงระเบิดเออเอาว่ะ
โอ้เห็นเส้นไอทีแม่งรู้สึกแม่ง
คือ
damage แรง
เราสายพิฆาต
ผมผมกับพี่โตโตทำอะไรตัวนี่เลยเคลียร์พื้นที่
ใช่ใช่คือเราต้องเคลียร์พื้นที่ไง
มีแก๊สนีโอโซลัส
ผมใช้แข่งกับโตได้ไงโกงตรงเนี้ย
ulti ulti ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน
นี่ตัวระเบิด ระเบิดไปเลย
เราสายพิฆาต
ระเบิดอืมนั่นแหละสวย
เออ
มี
ข้างหลังหลังหลัง
ข้างหลังหลังหลัง
ไอทีกูสร้าง high ground ไว้แล้วขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาข้างบน
อืม
ไม่ต้องละ
ลองละ
โอเคเรียบร้อย
จบละ เฮ้ยเฮ้ยกูพูดจริงตาดีไม่ได้ เอ็ม พี กูโกรธ
<laughs>
กูแบกอยู่
Go let's go
กูยิง
Let's go let's go
ผมก็คุณเลนเซอร์นี่แบบผมก็ตีกองไปคุณเลนเซอร์ก็รอตี
เอ้ยตอนนี้ผม
<laughs>
คะแนนอันดับสองรองจากเลเซอร์รองจากเอ้ยรองจากอันดับสามนี่หว่ารองจากยูโกะ
โอเค
อ้าวผมอันดับสองเหรอ
อ้าวครับ
วงวงวงเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออมาอันดับสอง
อ๋อรับ
หรือเปล่า
โดนบังคับวาร์ปโดนบังคับวาร์ป
เอาไปยังไง
Carnage Module อ่ะ
เอาเหรอ
ลงพื้นที่ก่อนยิงพื้นที่ก่อน
นี่เข้ามาในเอเอเข้ามาในเอเข้ามาในเอไปไหนเข้ามาในเอ
มัน มันเนี่ยมันกำลังไป
เมื่อกี้โดนบังคับบังคับวัด อืมเปลี่ยนกล้าวอืม
เนี่ยปลดไหนเหรอ ได้ได้ปลดไหนปลดไหน
เฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน เฮ้ย Left four Dead นี่หว่าเครื่องบินอย่างงี้เชิญ
โอ้โ
เอ
ไอ้เชี่ยเครื่อง
ห
เฮีย
อ๋อ
บินเลยวะน่ะ
เจอตัวบิน
เลยแม่ง
โห
โอ้โห
ที่แต่ว่าน่าตัวบิน
เชี่ย
ยิงไม่ได้ด้วยนะตอนนี้
ตราบใดที่เราอยู่เราอยู่ในวงสูงแค่ไหนก็ยังถือว่าอยู่ในวงเนี่ยโอเค
เจ
ก็ให้คีย์มันอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วพวกเราก็ลงมา
ไอ้เจ๊ขึ้นไปอีกอะ
เดี๋ยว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 
แต่แบบเวลามันอยู่ข้างล่างมันยิงยากนะเว้ย
เอาเอาให้สูงถึงไหนเลย
เฮ้ยลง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 ต้องลงต้องลงต้องลง
ยิงที่จะ อ่า
เฮ้ยมันติดบล็อกเว้ยมันทิ้งไม่ได้
สูงว่าง
กูกูทำลายทิ้งแม่งเลยเดี๋ยวเชี่ย
ใน
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเป็นฝูงเลย
โอ้โห
แต่ใช้เน่อ้า
โอ้โห
นี่ไง
ว
เฮ้ยผมไอ้เชี่ยแตกประตูบุก
เฮียแลตาย
เอาแลนแตก
แตกแตก
ฮิวแลนด่วน
เอาเลยช่วยเลยช่วยเลยกันอยู่กันอยู่ยิงมันยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยเฮีย
โอ้โหไม่งอย่างเยอะ
อุ้ยโดนกัดไอ้เหี้ย
มองไม่รู้เรื่องไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ยแตกแล้ว
โอ้ยอย่างเยอะ โห
โคตรไวเลย
ยิง
เออ
โอ้
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยกูยังงงแตกแล้วอ่ะ
เอื้อเอื้อโดนเอื้อขัดซีนเอื้อ
โอ้ย
โอ้คาตีน
เอื้อ
ไม่
โอ้เกิดเกิดปุ๊บ
ไม่มีทักษิณเลย
เออ
ตีนแตกเลย
โอ้โหโอ้โห
อ๋อที่เขานี่เราเราไล่มันออกมันไปไม่หมด
เออ
ไม่มีทักษิณแตกแล้ว
เฮ้ยมันก็มายืนแล้วเหมือนกัน
โอ้ไม่มันเอามินิการไปมินิการมันกันรอบตัว
ก็มายืนแล้วมันก็มายืน
โอ้เฮียเริ่มต้นใหม่ภาษีใหม่โอ้โหยาก
ยากยากยากเราไม่มาเป็นฝูงแบบไอ้เชี่ยแบบโคตรเหี้ยเลย
ต้อง เออต้องช่วยต้องช่วยกันยิงละเดี๋ยวนะ
คือคือคือพวกเราไม่รู้เนี่ย <laughs> คือเราไม่รู้เนี่ย
เอาเอา minigun คูณสองมั้งเลยเดี๋ยวนะไม่ได้
ต้องต้องโล่คู่อ่ะต้องโล่สองคนอ่ะต้องโล่สองจริงๆอ่ะ อืม
เฮนชิน
เต้นรอ กว่าจะมามันนาน <laughs> ขอเต้นด้วยเฮ้ยเปลี่ยนได้จานเปลี่ยนได้อันตีอันตีกันยังอยู่อันตี
นี่คาติเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ยิงได้นะยิงได้นะตอนมันบินอ่ะยิงได้อยู่นะข้างบนอ่ะขึ้น
กันยังอยู่
นี่ไงยิง
ตาม
นี่ไงมาแล้ว
ได้ยิงได้
ขึ้นตามสูงได้ยิงได้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ยังยังต้องต้องรอมันวนมาก่อน
เดี๋ยวรอดิ
เอ้เชี่ยตอนมาเป็นฝูงอ่ะเกเป็ดโคตรเหี้ยเลย
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มาละ ต้องเปลี่ยนแล้ว
incoming
ไหน ยิง
ยิง
เอาเชี่ยเผลออันตีอันตีแล้วไม่ปักเผื่อพุ่ง
โอ้
<laughs> ตายฟรีเลยกู
เนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยต้องยิงให้หมด
อ่าไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะ
โอเค
ไม่ชุบนะ กินลั่น
โอ้
โอเคได้อยู่ได้อยู่
จะวางโล่เลย
ตั้งป้อมปืนตั้งป้อมปืน
อุ้ย
จะวางโล่สกิลอี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อุ้ย ชิบไก่มันกระเด็นมันกระเด็นโทษทีโทษที
เอา
เฮ้ยต้องซ่อมเหรอต้องซ่อมบอกว่าไม่ต้องแล้ว
โอเคแม่งแม่งจบแล้วฝั่งตรงข้ามจบแล้วไอ้สัตว์เลย
โอ้เออ โดนอีก
อ๋อล่อไปข้างนอกได้โอเค
ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามไม่จบก่อนเราอีก
เออ
อุ้ยกระเด็นกระเด็น
ไปที่การตั้งเลย
โอ้ยเฮียนำมาตั้งนานไอ้เฮียเริ่มใหม่เย็ดเป็ดเอ้ย
โอ้ โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
มาไอ้ฟุกเฮีย
กลางโลก โห
อย่างโลโลแตกสองชั้นเลยทีเดียวอะ
โอ้ย
ไอ้เชี่ย
โอ้ยโอเวอร์ฮีทโอเวอร์ฮีท
อัดตีน
ทุบแลนอ่ะทุบแลนแลนอยู่ไหนอะ
เห็นไหม
อ๋อแลนอยู่ข้างหลัง
โอเค
ว่าไอ้เมื่อกี้แลนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะมัน
ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนตัว
เนี่ยโอ้โหสามคน
โอเคเปลี่ยนตัวผมเปลี่ยนตัวเลยนะ
ไงต่อเปลี่ยนตัวเหมือนกัน
เปลี่ยนเลย
ตัวเลย
ถอดเกาะโชว์เฮนชิน
อ้าว
เมื่อกี้แลนเข้าไปแม่งเข้าไปในฝูงแม่งก็เลือดแม่งหายไปพรวดเลยอะ
วางพอดี
เออเลือดแม่งหายไปเลยโดนโดนฝูงเจาะทีแตกไอ้เชี่ยคอนโผล่มา
โอ้โห
คอน
เริ่มเดิมคอน
ชิบหายแล้ว
คอนมหาสนุก
เฮ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามมัน
ใต้เมื่อกี้ไม่ควรเอาเล่นระยะประชิด
โอ้โหของอีกแล้วไอ้เอ้ยมันได้ไป
เอามา
มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราเรามีโอกาสเรามีโอกาสสูงกว่าเรามีโอกาสสูงกว่า
ไอ้เชี่ยพุ่งไม่ได้เหี้ยเป็ดใช้
ระเบิด
skill พุ่งไม่ได้โคตรเหี้ยเลย
เออ
ก็ถึงบอกว่ามันใช้ skill ไม่ได้แต่ผมก็เลยไม่หยิบนะ
ใช้ skill พุ่งไม่ได้
เออ
<laughs> เชื่อดีได้ถ้าผมถืออะจบยิงจบนี่แน่ฮะ
ที่จริงควรให้
จริง
ผมไม่สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ววะ
ได้อยู่
ไอ้ที่ตัวตัวระเบิดตัวระเบิดใช้
เหลือที่ตอนสุดท้ายนี่แหละ
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ระเบิดระเบิดระเบิดนี่ไงไอ้ข้างข้างข้างในข้างข้างในระเบิดทั้งนั้นเลยนะข้างในระเบิดทั้งนั้นเลยนะ
โอเค
เออวะระเบิดทั้งนั้นเลยวะ ต้องเคลียร์หรือเปล่าต้องเคลียร์หรือเปล่า
ต้องเคลียร์แหละเพราะต้องเอา energy ไงโอ้โหเยอะเกิน
กูละกูเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยคอนดรอป
ไอ้ปืนผมแม่งยิงทะลุแบบ
โอ้ย พ่อมา
โอ้โห
พ่อมา
พอมา
พ่อมา
นี่แหละปั๊มเวลได้ดีเลย
แต่พ่ออืมพ่อมาเลย ไอ้ที่มันมันลอย
มันได้หนึ่งแล้ว
ระเบิด ยิง
แต่อืม
ตี ยิงอัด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  โอเค
ไม่เข้าเลยนี่หว่ามา เอาโล่แตกแล้วชิบหายแล้ว
ระวังระวัง
โอ้ผมแตกข้างหลัง
เฮ้ยคอน คอนดรอปคอนดรอปคอนดรอป
ข้างหลังยุโกะ
เฮียมันเล็งกูทำไมมันเล็งกูวะ
ยิง
ก็อยู่ก็อยู่
ค้อนด้วยเอาค้อนไปด้วยป่ะ
อุ้ยโอ้โหโดนทีบ
คอนเดี๋ยวคอนค่อย
ทีนี้ทีนี้ โอเค
ไอโจข้างหลังโจโจ
อ๋อไม่รู้ผมถือค้อนละ
แต่ละแต่ละเดี๋ยวก่อนไปฮิวหน่อย
ทุบเร็วทุบเร็วทุบเร็วมัน
วิ่งไปอยู่โอ้โหมาเป็นฝูงเลยเดี๋ยว
มาดึงมาดึงเจอยู่
คอยทุบเลยเผื่อคอยทุบเลย
ระเบิด
อ๋อรู้รู้ละสลับสลับสลับคนถือ
หมอหมอหมอ ไอ้นี่ healing เอานี่ healing
เอาเลย กลุ่มการแลนเซอร์
ยูโกะมันถือดีกว่าป่ะ
แต่มัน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 
ยูโกะมันถือดีกว่าป่ะเดี๋ยวสลับเดี๋ยวสลับเดี๋ยวสลับยูโกะมันถือดีกว่ามั้ย
ไหนไหนไหนลองดิแต่แต่ผมลองถือดิ
เดี๋ยวก่อนถือโอเค
โอเคเฮ้ยผมผมจะทุบทุบโล่ได้อยู่ทุบโล่อยู่โอเค
อ๋อโอเค
เออไงใช่ไง
มันมันแค่พุ่งไม่ได้เฉยโอเคมันคุยได้อยู่
ดีละดีละ
พุ่งไม่ได้เฉยท่านเอง
พ่อมาพ่อมา
ไหน ชิวเฮ้ย
ตูมโอเค
ตัวระเบิดตัวระเบิดเยอะ
ยิงแก๊สยิงแก๊ส
โอ้ย
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นบีแล้วบีจะเต็มบีเสร็จแล้วอ่ะ
มีสิบไก่ละ
เออ
โอ้ย
อืม
ทุบแม่งเลยมัน
เจอ
อย่าถูกคอนนะคอนมาทุบแรงกันนะ
ยิง เออ
โอ้ยชิบหายโดนงับ
อ้าวเว้ยครับ
ก็ตายเลย
เชื่อ
ไม่งับตายเลย
อุ้ยเหี้ยกูแตก
มาไปวันก่อนเลยนะ
กูอีกแล้ว
โอ้ชิด
เออแตกตาม
เออทีเล็กแตก
ตกมาตายพี่ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอเราเราฆ่าที่ตรงนี้นะ
โอ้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 
เฮ้ยที่แปลงร่างไดโนเสาร์เดี๋ยวผมไปนะมีมีใครจะไปไดโนเสาร์เปล่า
เดี๋ยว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 
มันต้องมีคนไปป่วนอ่ะต้องมีคนไปป่วนให้เร็วที่สุดอ่ะ
โอเคมีที่กี่ทุ่มใช่ป่ะโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
มันมาดักรอเนี่ย
ไปหนึ่ง
มาแล้วอยู่
ไปไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้ยโดนทุบรัวๆเลย
ระเบิด
โอ้ยเชี่ยโดนตัวอะไรไม่รู้กระโดด
เอวตายแล้ว
เออ
เอ๊ะมันก็ไปป่วนละ ไปละ
เฮลหน่อยเฮลหน่อย มันเอาของออกไงวะแลน
กดกดกดทีเปลี่ยนลิก เปลี่ยนไอ item item หลังอ่ะ
เปลี่ยนของไปของ
เอาไปไปใครจะถือ
พี พี แล้วระวัง
โอ้
เอ้ยเอ้ยของผมพุ่งพุ่งไปป่วนแล้วนะ
เชี่ยแม่งมาปวดแล้วว่ะ
โอเคแตกสอง
ค่าหนึ่งค่าหนึ่งเดี๋ยวจังหวะเนี้ยใช้ใช้ค้อนชาร์จแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่เอาเลยเอาเลย
ระเบิด เออ
คุมคุมคอมอยู่คุมคอมอยู่ไปเลย
เราต้องเก็บเก็บเก็บอยู่เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์อยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
มันช่วยตีได้เปล่าวะ
โอ้ยเหี้ยผม
เฮ้ยมันช่วยได้นี่หว่า
เลือดผมเหลือร้อยเดียวเลือดผมเหลือร้อยเดียว
แล้วยุบบอกว่า
เลือดผมเหลือเจ็ดสิบแปด
โอ้
เลือดผมเหลือห้าสิบแปดจะแตกแล้วโอเคขอบคุณ
อ๋อ sniper เหรอ
ระวังระวังระวังฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามฝั่ง
อืมแต่ตัวค้อนด้วย
หาฝั่งตรงข้ามอยู่
เฮ้ย เฮ้ยฝั่งตรงข้ามอยู่นี่ฝั่งตรงข้ามอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่
นั่นน่ะตัวถือค้อนฝั่งตรงข้ามอ่ะ ใช่
แต่จุดทุบอยู่นี่จุดทุบอยู่นี่
จุดทูบอยู่ตรงนี้ ระเบิด โอเค
พี่ข้างหลังไอพี่
ตูมโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วระวัง เฮ้ยมันถือค้อนมา ใช่ไหม
โอ้เชี่ยโดน
ตายตายตายตัวตัวถือค้อนตายตัวถือค้อนตาย ผมคุมค้อนแม่งแล้วคุมไม่ให้เก็บค้อนครับ
ทำลายแค่แตกทำลายแค่แตก
อ้าวเปานิ่งสิฮัลโหลเออแตก
ทำลายตายทำลายตายแล้วตัวเวทจะตายแล้วอ่ะ
โอ้ยศัตรูมา ศัตรูมาข้างหลังข้างหลัง
แต่วะ ตีไง
อุ้ยเหี้ย
ขอล่วงด้วยขอล่วงขอล่วง
อุ้ยมันโอ้โหเหี้ยหมอโดนกัด
เฮ้ยอย่านะ
มันได้ค้อนแล้วมันได้ค้อน
กันไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันการล่าแมวสาวมันมีการล่าแมวสาว
โดนแตกโดนแดก
แตก
เนี่ยค้อนกลับไปแล้ว
อยู่เหลือแค่มือคนเดียวนะ
อยู่อยู่คุ้มกันอยู่
เออ
ไปไปเน้นเน้นไอ้นี่เน้นตรงเน้นตรงเสาไว้เน้นตรงเสาไว้กันเสาให้ได้
ใกล้เสา
มันโดนกัดโดนกัดโดนกัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยู่ใกล้ใกล้เสาอยู่
กด
ใครไปถึงฐานมั่งใครไปถึงฐานมั่งเร็วเร็วเร็ว
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันกำลังทุบมันกำลังทุบ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยมันเอาค้อนทุบ ตายผมตายผมตาย
ผมเดินช้าเดินช้า
เร็วเร็วเร็วมันกำลังทุบ
เฮ้ย
ชิบไก่ละ
เฮ้ยเฮ้ยมันโง่อยู่มันโง่อยู่มันโง่ยิงมันยิงมันใครจะยิงมันไกลๆ
ไม่ทันแน่เลย
โอ้โห ชิบไก่ละ
เออ
ระวังศัตรูอยู่ตรงนั้น
กำลังกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเดี๋ยว
ขวางทันขวางทันอยู่ขวางทัน
เออมัน drop แล้ว
เลือดผมเหลือห้าสิบอ่ะผมผมอันตรายมาก
นี่ไงตายซะอีเวน
เออเยี่ยม
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วเลือดผมเหลือห้าสิบ
คอนอยู่ไหน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิว
คอนแล้วคอน
เอาแล้ว
แล้วสามสองหนึ่ง
เยี่ยมเลย
เออไอ้ยะ
โอ้พี่โจ ขอไปพี่กูเหนื่อยมาก
<laughs>
กูยิงเก็บทิ้ง เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ฝั่งตรงข้ามปะ
โจเมื่อกี้ ผมยิงผมยิงทิ้งหมดเลยนะเว้ย
รู้สึกฝั่งตรงข้ามจะ เอ็ม วีพีหรือเปล่า
เออ
เมื่อกี้ผมยิงมันทิ้งหมดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยสี่ตัว
แต่แต่แต่ว่าฝั่งมันไม่เล่นแทงนะฝั่งมันไม่ได้เล่นแทงนะมันก็เลย easy นะ
สุด สุด เออ
ขอไอ้เหี้ย
ตอนแรกมันเล่นเว้ยตอนแรกมันเล่นแล้วมันเปลี่ยน
เอามันออกเว้ย
เออ
มันเอาแทงมาตามนี้นั่นไอ้นก
มันเปลี่ยนไงมันเปลี่ยนด่านเมื่อกี้มันเปลี่ยน
ไม่ใช่กูแน่ๆเชื่อ
เยอะก่อน
ว่า
ไอ้เหี้ยโยก่อจริงด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเขาดูนะผมไม่ติดด้วยเดี๋ยวเขาดูผมไม่ติดอะไรเลยเว้ย
เยี่ยไม่ดีว่ะ
เฮ้ยติด
ไม่ติดว่า
ติด
ก็
ติดติดกับเขาละ
เอาเรามีกูติดอีกแล้วอ่ะ
อ๋อนีโอซอรัสเลเยอร์ตัวนีโอซอรัส
นีโอสลัสเลเยอร์
ผมได้เลยวะผมไม่มีอ่ะเสียดายอ่ะ
อ๋อผมไปไล่อ๋อผมไปไล่กัดคนเนี่ย
เออเออทำไมอ่ะมิมิสกียังไม่ได้สักครั้งยังไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวโอ้ยเหนื่อย
ไอ้เหี้ยมันมัน
พี่ ผมได้หลายช็อตมากเลยนะเว้ยไอ้ช็อตที่ผมช่วยอ่ะช่วย
อืม
เออเฮ้ย
เคลียร์ไม่เคยได้
เฮ้ยแต่ช็อตเท่หลายช็อตอยู่มันเนี้ย
อย่างไอ้ช็อตเมื่อกี้พี่โจไอ้ช็อตสุดท้ายอ่ะ
เออเห็นละ
ไอ้ไอ้นั้นมันกำลังหยิบคอมาคอใช่ผมเห็นเรื่องมันมีสองตัว
อืม
ชุดเดียวมันตายสองตัวเลย
เออ
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้เหี้ยเลย เอ็ม วี พี ก็ไม่ได้นี่กูไม่ทำผลงานเหรอเอาจริงดิ
เออพี่
เยอะกว่าพี่โจอีก